ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับในวันนี้ช่วงเช้าๆนะครับมีน้องๆหลายคนได้ทักมาหาผม แล้วก็ส่งลิงก์วิดีโอ Skibidi Toilet episode ที่ 69 แบบ Full Episode มาให้ผมนะครับซึ่งรายละเอียดด้านในวิดีโอส่วนใหญ่นะครับก็จะเหมือนกับเวอร์ชั่นแรกทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Skibidi Toilet episode ที่ 69 part ที่ 1 แล้วก็ part ที่ 2 นะครับแต่ที่ผมบอกว่าเหมือนเกือบหมดเนี่ยเพราะว่ามีข้อมูลบางส่วนนะครับถูกเพิ่มแล้วก็ปรับแต่งให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นใน episode ที่ 69 เนี่ยมันดูมีอะไรอีกแล้วนะครับซึ่งช่องของเรานะครับก็ได้ไปรวบรวมข้อมูล แล้วก็จะเอามานำเสนอพร้อมกับบทวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ช่อง BosChoo เพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ข้อมูลแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเราไปเริ่มกันที่ Skibidi Toilet episode ที่ 69 part ที่ 1 กันก่อนเลย โดยวิดีโอทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นวิดีโอแบบ full version ส่วนทางด้านขวาจะเป็นวิดีโอแบบ original เปิดคลิปมานะครับเราจะได้เจอกับมุมมองของ POV Black Camera Man หรือว่าพี่คิริโตะของเรานี่เองนะครับกำลังสู้กับตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet อยู่ในแลบของฝ่าย Skibidi Toilet นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยไม่ได้มีข้อมูลอะไรถูกบิดเบือนหรือว่าถูกเปลี่ยนไปเลยนะครับซึ่งนั่นก็รวมถึงฉากการต่อสู้ของ Killer Speaker Man นะครับแล้วก็เพื่อนๆ Camera Man แล้วก็ Speaker Man ที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในห้องนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลยในเวอร์ชัน Full Episode แล้วเหตุการณ์เนี่ยก็ดำเนินมาเรื่อยๆเป็นปกติไม่ได้ต่างอะไรเลย จากในเวอร์ชัน Original ไม่ว่าจะเป็นฉากการต่อสู้ของหุ่นส้วมมนุษย์นะครับหรือจะเป็นฉากที่ฝ่ายพันธมิตรนั้นวิ่งหนี Michael Skibidi Toilet ก็ตาม ทุกๆอย่างเนี่ยจะเหมือนกันหมดเลยนะครับจนกระทั่งในช่วงท้ายของ episode นะครับที่ในเวอร์ชัน Original เนี่ยฉากสุดท้ายเราจะได้เห็นกลุ่มของ Cameraman แล้วก็ Killer Speaker Man นะครับเดินทางมุ่งหน้าไปยังโถงทางเดินโถงทางเดินหนึ่งโดยที่เราเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าพวกเขาจะเดินไปไหน ก่อนที่วิดีโอ part 1เนี่ยจะถูกตัดลงไปนะครับแต่ในเวอร์ชัน Full Episode นั้น เราจะได้เห็นเหตุการณ์ต่อจากนั้นนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับตัวละครฝ่ายพันธมิตรที่อยู่ในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet และเหตุการณ์นั้นก็คือการที่ Blue Camera Man นะครับตัดสินใจเลี้ยวขวาแล้วก็ใช้อุปกรณ์แฮกที่ได้มาจาก Secret Agent แฮกแผงวงจรของประตูที่อยู่ด้านขวานะครับซึ่งเมื่อเปิดประตูแล้วเนี่ยคนที่ดูมีปัญหาที่สุดในตอนนี้ก็กลายเป็น Black Camera Man นะครับโดยเขานั้นเลือกที่จะเดินเข้าหา Blue Camera Man พร้อมกับชี้ไปยังปลายของโถงทางเดินที่เขานั้นกำลังจะเดินไปเหมือนกับว่าเขากำลังจะถาม Blue Camera Man ว่าทำไมเราถึงไม่ไปทางนั้น และสิ่งที่ Blue Camera Man ทำนะครับก็คือการหยิบแท็บเล็ตขึ้นมา ซึ่งแท็บเล็ตชิ้นนี้นะครับก็คือแท็บเล็ตที่เขานั้นเคยหยิบมาใช้บอกกับฝ่ายพันธมิตรที่เข้ามาในฐานทัพของฝ่าย Skibidi Toilet ในช่วงปลาย episode ถึงสถานที่ต่างๆที่ตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet ตัวต่างๆนั้นอยู่ ซึ่งเมื่อเราซูมเข้าไปในรายละเอียดของภาพแล้วนะครับเราจะได้เห็นตัวละครหัวหน้าอย่าง G-Man Skibidi Toilet นะครับที่หน้าตาของเขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บจากการโจมตีของตัวละครขนาดไททันต่างๆในฝ่ายพันธมิตร ซึ่งรายละเอียดของรูปด้านในนะครับเมื่อผมซูมเข้าไปอีกเนี่ยเราก็จะได้พบว่าที่ด้านข้างของ G-Man Skibidi Toilet นะครับจะมีนั่งร้านที่ตัวละครอย่าง Normal Skibidi Toilet เนี่ยใช้ปีนขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นการพูดคุยนะครับแล้วก็การซ่อมแซมต่างๆ รวมถึงตัวละคร Skibidi Toilet ที่อยู่ตรงหน้าของ G-Man นะครับเราก็จะได้เห็น Engineer Skibidi Toilet นะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครที่ คอยปรับปรุงซ่อมแซมให้ G-Man นะครับรวมถึงตัวละครต่างๆในฝ่าย Skibidi Toilet ตัวถัดมานะครับก็จะเป็น Skibidi Toilet แบบมือคีบ ซึ่งผมเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกันว่าเขาเคยปรากฏตัวให้เราเห็นหรือเปล่านะครับแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยคุ้นแขนของตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet แบบนี้สักเท่าไหร่เลยนะครับผมเลยเกิดข้อสงสัยว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่ากับที่ยิง Large Camera Man ใน episode ที่ 68 part ที่ 2 ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปดูนะครับก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวละครตัวเดียวกันนะครับส่วน Skibidi Toilet ตัวถัดไปนะครับก็มีรูปร่างคล้ายๆกับช่างที่ใส่หน้ากากเชื่อมเหล็กของฝ่าย Skibidi Toilet เหมือนกันนะครับโดยตัวละครตัวนี้นะครับก็เริ่มมีแขนแล้วนะครับทางฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นปืนและในส่วนของฝั่งซ้ายเนี่ยก็เหมือนจะเป็นมือจับนะครับซึ่งเมื่อเราวิเคราะห์จากข้อมูลต่างๆที่เราได้จาก episode นี้รวมถึง episode ที่ผ่านมาแล้วนะครับสิ่งที่เรารู้ได้แน่ชัดเลยก็คือตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet ในช่วงนี้นะครับเริ่มมีการพัฒนาความสามารถด้านต่างๆออกมาเรื่อยๆและสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์มากที่สุดในสายตาผมเนี่ยก็น่าจะเป็นอุปกรณ์อย่างแขนนะครับที่ในช่วงแรกๆของซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet นะครับรวมถึง G-Man Skibidi Toilet นะครับก็ยังเป็นตัวที่ไม่มีแขนไม่มีขาเหมือนกันดังนั้นสิ่งนี้นะครับอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่สร้างความน่ากลัวให้ฝ่าย Skibidi Toilet มากขึ้นนั่นเองอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ภาพนี้ทำให้ผมเนี่ยมีไอเดียอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับฝ่าย Skibidi Toilet ก็คือภาพที่ตัวละครขนาดใหญ่นะครับยืนอยู่นิ่งๆพร้อมกับมีตัวละครขนาดเล็กลุมอยู่ด้านหน้าแถมยังมีนั่งร้านหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่ต่อให้สูงพอที่จะเข้าไปปรับเปลี่ยนตัวละครตัวนั้นได้มันช่างเป็นภาพที่เหมือนกับการอัปเกรดหุ่นยนต์หรือว่าสร้างหรือว่าพัฒนาหุ่นยนต์ที่เคยเกิดขึ้นในหนังหลายๆเรื่องให้เราได้ชมกันยกตัวอย่างเช่นกันดั้ม Transformer แล้วก็ Pacific Rim นะครับซึ่งเมื่อเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็เลยมีคำถามมาถามเพื่อนๆเล่นๆนะครับว่าเพื่อนๆคิดว่า G-Man Skibidi Toilet นั้นมีโอกาสที่จะถูกอัปเกรดให้มีแขนขาก่อน episode ที่สัก 75 หรือเปล่า พิมพ์เลขหนึ่งด้านหน้าคำตอบของเพื่อนๆนะครับผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยตอบคำถามนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ด้านหลังหัวของ G-Man Skibidi Toilet ตัวนี้หรือเปล่าสำหรับผมแล้วเนี่ยมันมีโอกาสนะครับที่จะเป็นไปได้ว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้เป็นอุปกรณ์รับคำสั่งจากสมองของเขาเพื่อที่จะเชื่อมไปยังแขนและขาของ G-Man Skibidi Toilet ที่อาจจะถูกใส่เข้ามาในอนาคตก็เป็นได้ เพื่อนๆคิดว่าผมเวอร์ไปไหมนะครับอันนี้ลองคอมเมนต์เล่นๆดูก็ได้นะหลังจากนั้นนะครับภาพของวิดีโอทั้ง2เวอร์ชันเนี่ยก็กลับมา sync กันหรือว่าตรงกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีจุดให้เราสังเกตอยู่2จุดนะครับจุดแรกเนี่ยเป็นจุดที่เราน่าจะจับผิดได้นะครับนั่นก็คือในเวอร์ชัน original เนี่ยสัญญาณจะถูกตัดลงตอนที่ตัวละคร POV คิริโตะนั้นยังไม่เดินไปถึงประตูแต่สำหรับเวอร์ชัน Full Episode นะครับสัญญาณของ POV คิริโตะเนี่ยกลับหายไปบริเวณประตูแทนซึ่งนอกจากนั้นนะครับเราจะยังสังเกตเห็นตัวละครที่น่าจะเป็นตัวละครฝ่าย Skibidi Toilet นะครับเดินทางมาจากปลายของโถงทางเดินนั้นด้วยสรุปแล้วเนี่ยประตูที่เปิดออกมานั้นจะเป็นทางที่พวกเขาเดินเข้าไปหรือเปล่า อันนี้ก็คงจะต้องติดตามใน episode ที่ 70 นะครับ และหลังจากที่ภาพของเหตุการณ์จากทั้ง 2 วิดีโอหรือว่าทั้ง 2 เวอร์ชันนะครับกลับมาตรงกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน episode ที่ 69 แบบ Full Episode แล้วก็ part 2นะครับก็จะยังคงเหมือนเดิมต่อไป จนถึงช่วงที่ Titan TV Man นะครับถ่ายพลังงานให้ Titan Cameraman สำเร็จ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวอร์ชัน Full Episode เนี่ยจะมีความแตกต่างจากเวอร์ชัน Original ตรงที่ทั้ง 2 ตัวละครไททันนั้นนะครับได้จับมือกันแบบลูกผู้ชายอีกแล้วแม่ผมก็เพิ่งทำวิดีโอมีมที่เกี่ยวกับการจับมือของตัวละครอย่าง Titan Cameraman แล้วก็ Titan Speakerman ที่เขาทั้งสองคนเนี่ยจับมือกันแบบลูกผู้ชายไปเมื่อคลิปที่แล้วนี่เอง เพื่อนๆสามารถเข้าไปชมคลิป 9 มีมที่ซ่อนอยู่ในซีรีส์ Skibidi Toilet ได้เลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยดูคลิปนี้จบแล้ว และหลังจากที่ไททันทั้ง 3 ตัวนะครับเดินทางออกจากพื้นที่นี้ไปเนี่ยเหตุการณ์ต่างๆ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง โดยจุดต่อไปที่มีการเปลี่ยนข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับนั่นก็คือฉากการยื่นอุปกรณ์อัปเกรดภาคสนามของ Cameraman นะครับและสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมเกี่ยวกับฉากนี้ก็คือเลนส์กันแสงของ Cameraman ตัวที่ยื่นอุปกรณ์มาให้เรานะครับในเวอร์ชัน original เนี่ยเลนส์กันแสงของเขานะครับจะเป็นรูปวงกลม แต่สำหรับเวอร์ชันที่ถูกเปลี่ยนมาใหม่นะครับหรือว่าเวอร์ชัน Full Episode เนี่ยเลนส์กันแสงของ Cameraman ที่ยื่นอุปกรณ์ให้เรานั้น กลับกลายเป็นสี่เหลี่ยมซะได้ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยผมจะไม่ได้วิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมแล้วกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าสี่เหลี่ยมนั้นมันอาจจะเท่กว่า หรือมันอาจจะครอบคลุมเลนส์กล้องของพวกเขามากกว่าก็เป็นได้นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอุปกรณ์เสริมนิดนึงนะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน Full Episode ซึ่งเอาจริงๆนะครับสำหรับผมแล้วผมดูอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ออกเลยว่ามันคืออะไร ได้แต่คาดเดาไปเรื่อยนะครับว่ามันสามารถเป็นอะไรได้บ้าง โดยสิ่งที่ผมจะคาดเดานะครับก็คือ 1 มันอาจจะเป็นกล้องส่องทางไกลนะครับ2ก็คืออาจจะเป็นระเบิดและ3นะครับที่ผมคิดว่ามีโอกาสเป็นได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นแว่น night vision นะครับหรือว่าแว่นที่ทำให้ผู้ใส่นั้นสามารถมองเห็นในที่มืดได้ และผมจะขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เป็นคำถามของเพื่อนๆข้อที่2แล้วกันนะครับเพื่อนๆสามารถเขียนเลข2หน้าคำตอบของเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ที่ถูกแถมมากับอุปกรณ์ภาคสนามที่ทหาร Cameraman คนนี้มอบให้เราเนี่ยคืออะไรนะครับเอาตามความคิดเห็นของเพื่อนๆเลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเดาว่าอะไรนะครับเอ๊ะหรือมันจะเป็นกระบอกน้ำก็ไม่น่าใช่นะครับเป็นอะไรก็ได้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเลนส์กรองแสงนี่เลยครับที่ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับและหลังจากที่เรารับอุปกรณ์นี้มาเนี่ยภาพเหตุการณ์จากวิดีโอในฝั่ง original ก็ถูกตัดลงไปนะครับเหลือไว้เพียงภาพเหตุการณ์ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในวิดีโอแบบเวอร์ชัน Full Episode โดยเดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลตรงนี้กันนะครับว่าช่อง DaFuq Boom เนี่ยใส่ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมาให้พวกเราได้ชมบ้าง ซึ่งเมื่อ POV Cameraman นะครับหันหน้ามาทางประตูของฐานทัพฝ่าย Skibidi Toilet เราจะได้เห็นตัวละครฝ่ายพันธมิตรมากมายเลยกำลังเดินทางไปยังประตูนั้นเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวละครที่เด่นมากๆเลย 1 ตัวนะครับก็คือ Large TV Man ที่ผมก็ไม่รู้ว่าโดนอัปเกรดมาหรือเปล่านะครับแต่มองจากด้านหลังเนี่ยเท่มากๆเลยไอเราเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นด้านหลังของ Large TV Man ซะด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะครับเราจะยังได้เห็นทหารจากฝ่ายพันธมิตรเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นฝ่าย Speaker Man นะครับแล้วก็ Camera Man ซึ่งทหารพวกนี้นะครับจะเป็นทหารรุ่นใหม่ที่ถูกอัปเกรดภาคสนามให้มีอาวุธแล้วก็ชุดที่ดูเก่งขึ้นแล้วก็เท่ขึ้นอีกด้วยนะครับโดยตัวละครที่น่าสนใจหนึ่งตัวที่ผมเห็นเนี่ยก็คือสปีกเกอร์แมนไม้ดูดส้วมเอ้ยไม่ใช่สปีกเกอร์แมนไม้เบสบอลคู่เลยครับโอ้โห อาจจะเป็นตัวละครเด่นอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้นะครับจากฝ่ายสปีกเกอร์แมนไม่รู้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงตัวละครตัวนี้จะเขี่ยพี่คิริโตะของเราตกกระป๋องไปได้หรือเปล่าเพราะสำหรับผมแล้วเนี่ยไม้เบสบอลคู่อาจจะพริ้วกว่าก็เป็นได้นะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับแต่สิ่งที่ผมสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไอ้จุดแดงๆทางด้านซ้ายมือนี่แหละครับสำหรับผมเนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับแต่ว่าถ้าจะให้เดาเนี่ยก็น่าจะเป็นซากหรือว่าชิ้นส่วนของตัวละครจากฝ่าย Skibidi Toilet สักตัวหนึ่งนะครับหรือเพื่อนๆเนี่ยคิดเป็นอย่างอื่นนะครับหรือว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับต่อจากนั้นตัวละครอย่าง POV Cameraman ของเรานะครับก็กลับมาสวมเลนส์กันแสงสี่เหลี่ยมแล้วก็ใส่หูฟังนะครับโดยฉากที่เท่ที่สุดของเขาเลยก็น่าจะเป็นฉากที่เขานั้นหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ชักปืนพร้อมที่จะต่อสู้ในศึกถัดไปซึ่งเดี๋ยวผมจะขอกลับมาวิเคราะห์ปืนนี้สักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนที่เขาชักปืนขึ้นมาเนี่ยทำไมมันดูเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราเพิ่งเคยเห็นไปเมื่อกี้นี้เองเอาอย่างแรกก่อนละกันนะครับอุปกรณ์อย่างปืนชิ้นนี้นะครับก็น่าจะเป็นปืนที่เราเคยเห็นว่ามันถูกใช้มาแล้วในตัวละครฝ่าย cameraman ตัวต่างๆนะครับแต่ไอชิ้นส่วนที่ผมบอกว่าคุ้นๆเนี่ยมันคือชิ้นส่วนตรงนี้ครับเพื่อนๆคุ้นไหมครับว่ามันคืออะไรแน่นอนครับมันเป็นชิ้นส่วนชิ้นเดียวกับที่ตัวละครอย่าง cameraman ที่ยื่นอุปกรณ์อัปเกรดภาคสนามนั้นมาให้เราทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจนิดนึงนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับที่ปรากฏให้เราเห็นในช่วงแรกที่เราได้รับอุปกรณ์อัปเกรดภาคสนามมาเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของปืนที่เราได้มาพร้อมกับกระเป๋านั่นเองและในตอนนี้นะครับกำลังเสริมจากฝ่ายพันธมิตรก็กำลังจะเดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผมเนี่ยตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยความช่วยเหลือเนี่ยจะต้องมาใน episode ถัดไปแน่เลยไม่ใช่ครับพอเปิดประตูเท่านั้นแหละบูมบาม